ครับสวัสดีครับพบกับบ่าวภู ชาแนล นะฮะ เอฟ ซี อี พี นี้นะก็น่าจะเป็นการทำกับข้าวนะ เอฟ ซี บอกเลยตามตรงว่า อี พี นี้ก็ก็แม่ก็ออกนะฮะ ออกก่อนเพราะว่าผมไม่มีตังค์แล้วนะฮะ ต้องอาศัยแม่เนาะพ่อกับแม่นะฮะ เอฟ ซี โอเคเราไปกันเลย นอนสบายเลย แม่ไปนั่งเรือซะ อ๋อ ไปนี่นะครับ ก็คืออะไรตัว
เอาตัวเดียวตัวเดียวเขาสั่งเบิ่งคนละเอาไก่แม่เนี่ยอย่าเอาไก่ที่แซ่บมาดิอย่าเอาไก่เทือกมาดิ
ตัวแล้วเลย อ๋อ อืม นี่นะครับ จากแม่นะฮะ ใส่ ทำไงได้นะมันไม่มี อ่ะเราก็จะไปหาซื้อไก่กันนะครับ เอฟ ซี นี่ก็ได้นึ่งข้าวไว้ นึ่งข้าวไว้แล้วเนาะ แต่ว่ามันดึกแล้วแหละนะฮะ ก็ สองทุ่มกว่าแล้วนะครับผมเนี่ย
ก็สองทุ่มกว่าแล้วบ่ถึงนี่
อืม สองทุ่มเข้าสามทุ่มแล้วนะฮะ เอฟ ซี นี่ครับทุกคนก็ นอนกันแล้วแต่ผมก็บ้านนี้เราก็หากับข้าวกินนะทุกคนก็เพลียมาจาก การทำงานนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็ไม่มี <laughs> ผมก็ต้องรอนะฮะ นะครับผมโอเคนะครับไปซื้อไก่กันเลยนะครับ นี่ ผมก็จะมาซื้อไก่นี่นะฮะมาถ่ายทำจอนะเสื้อเสื้อเนี่ย
โอ้ย ใช่ทำยานางจับไก่ผู้
เออไปนะฮะผมก็จะไป ดูวิธีการกับใจกับ
จับคอ
จับไก่
ขาวสิ
ตอนกลางคืนนะครับตอนกลางคืนนะ นี่นะอันนี้ก็คือ ใครที่อยากได้ไก่ก็มาซื้อที่นี่ นะครับ
อยากได้ไก่สวยๆงามๆมาเลย
อืม นี่นะครับอาจจะ มีทั้งหนูทั้งอะไรด้วยเนาะ อันนี้เล้าไก่นะเนี่ย เนี่ยส่องไป ไก่เยอะอยู่นะเนี่ย
เอาไก่ย่ายซุ่มนั่นว่าอยู่คุณบ่นี่
อ่าเลี้ยงไก่โดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
พี่โอ ตัวเขาว่าสิขายมันอยู่พุ่นบ่เท่า ซุ่มกันไก่ที่เป็นหอนนะข่อยเว้านะเอาไก่หยังมาละไก่แม่ไก่เถิก
เอาไก่แม่ก็ได้อ้วนๆนะเนี่ย จะได้แซ่บๆแม่ผมบอกมา
เอาตัวอร่อยอร่อย
อืมเอาตัวเลยดังแล้ว อืมนี่นะได้แล้วนะตัวหนึ่งอาจจะเป็นอันนี้กับข้าวนะไม่มีดราม่านะ เอฟ ซี นะครับ
อืม
ไม่มีกับข้าวกินก็เลย
มีกับข้าวกินมาไก่
อืมเอาไก่ไปกิน นี่นะฮะ ว้าวปิ้งเผือเลยนะ
ผัก
ปิ้งผักเผือ
ผักลิ้นฟ้า
อันนี้ไหม
นั่นล้าเบื่อมันนะ
บลินฟ้าแล้วนี่ได้สั่นดอกมัน
ดอก
ดอกเผือกอะ
ดอกลิ้นฟ้า
ดอกลิ้นฟ้านะฮะช่วงนี้เป็นดอกแล้วนะ
สามทุ่มแล้ววะ ตองอีตองเหมือนมันบังก่อนด้วย
นี่
ตองกูจะเอามึงเด้อ
อืม นี่อ่ะ แบบบ้านๆนะครับ เอฟ ซี สามทุ่มแล้วคือแต่เขาสามทุ่มแล้ว เออ ตัวเราก็จะเดินทางไปทำกับข้าวกันนะครับ เอฟ ซี ได้ไก่มาแล้วถ้ามันเดือดนะครับก็จะเอาไก่มาจุ่มลงแล้วก็ขอนขนนะฮะ เอฟ ซี นะครับผม นี่นะครับตรงนี้เลยนะฮะโอเค พอน้ำมันเดือดแล้วนะครับเราก็จะเอาไก่มาถอนขนเลยนะครับ เอฟ ซี ไป จะได้ เอ่อไม่ดึกนะครับนี่นะครับคือข้าวเย็นอาหารเย็นนะครับเนาะก็ต้องมีกับนะครับไม่มีวันนี้นะครับไม่มี ไม่ได้หากบหาเขียด หาอาหารตามธรรมชาตินะครับก็ อ่าไม่มีกับข้าวอะไรกินนะครับ เอฟ ซี เงินผมก็ ไม่มีเนาะตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีเลยนะครับ เอฟ ซี อ่าแล้วก็ต้องอาศัยแม่นะครับ เอฟ ซี จริงๆผมก็อยากออก ค่าอะไรต่างๆ ให้แม่เนาะ เอฟ ซี โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปทำกันดีกว่านะครับ เอฟ ซี ก็จะได้ดูวิธีการถอนขนไก่ด้วยนะฮะ เอาจุ่มแบบนี้เลย วันนี้ก็ผมก็รู้สึกปวดหัวเหมือนกันนะ นะครับ เหมือนจะไม่สบาย เริ่มปวดหัว เมื่อคืนนี้ผมเห็นนก นกแสกตรงนั้นเลยนะ เอฟ ซี ตรงนั้นครับ ผมชี้นกข้างบ้านนะ มันจับอยู่นะผมจำได้ดี น่าจะใช่นกแสกนะ นะครับผม โอ้ร้อนร้อน อ่ะก็จะเป็นเผาขนเนาะนะครับ เอฟ ซี ลงขนให้มันขนที่มันตามมาไก่อย่างเงี้ย ออก กว่าจะได้กินลำบาก หลายขั้นตอน มาต้มไก่กันนะฮะ เอฟ ซี น้ำก็ ระยะนี้นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยว เทน้ำมาก่อน เท เพิ่มฟืน เข้า ฟืนอย่าให้ดับ ใส่น้ำปลา ผงชูรส ตะไคร้ เกลือ มะขามเปรี้ยว ต้มแซ่บไก่ จะต้มไก่บ้านเนาะ ขาดขานะเดี๋ยวผมไปขุดเอา ไปขุดขาเนาะ เอฟ ซี อาจจะมืดนิดนึง ได้ละ ก็ประมาณนี้นะครับไม่ต้องใส่เยอะกินไม่ค่อยได้เยอะเนาะ โอเคครบ จะหั่นขา จะทำเครื่องปรุงเสร็จก่อน พอได้ขาตะไคร้ครบแล้วก็ เอาไปใส่หม้อ ครบ มาทำไก่กัน ฮะเก็บเครื่องมาเรียบร้อยหมดแล้ว เร่งเวลาเนาะนะครับ กินข้าวแล้วกินยานะครับ รู้สึกว่าปวดหัว
ไก่ตัวเล็กๆนะครับมันก็จะทำง่าย
ได้แล้วใช่ไหมเราก็จะเทใส่หม้อเลยนะฮะ เร่ง โอเค อ่ะ โอเคเรียบร้อยนะครับ กว่าจะได้กินนะฮะ เอฟ ซี ทำคนเดียวเนี่ย ยอด โอเคเรียบร้อยหมด เราก็ไปหย่อนนะครับผม หย่อน เสร็จนะครับก็รอนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมเคลียร์ที่นี่นะฮะ เอฟ ซี ก็รอกินได้เลยนะฮะ เอฟ ซี วันนี้ต้มไก่นะฮะ เอฟ ซี แต่ว่าผมก็ต้องก็จะเอายอดมะขามเนาะ เอฟ ซี ที่จะไปใส่ต้มส้ม เอ่อไก่นะครับ เพราะว่าใกล้ต้น ใกล้บ้านอยู่แล้วนะฮะ เอฟ ซี จริงๆผมเห็นนกแสกนะครับมันอยู่บ้านหลังหนึ่งตรงนี้นะฮะ อันนี้บ้านผมใช่ไหมอันนี้ข้างๆกันนี่แหละนะครับ เอฟ ซี อ่า ยอดอ่อนๆมาเยอะนั่นเนี่ย ยอดมะขาม จากสดเลยนะครับฝนตกมาล้างเช้ามาล้างหมดแล้ว นี่ อืม เปรี้ยวๆหน่อยเนาะ โอเค พอละนะฮะเราก็จะไปใส่ หม้อต้มกันนะครับผม ร้อนนั่นแหละ ควัน ควันเข้าไปให้ นี่นะฮะ เราก็จะคน อืมควันควันค่ะ นี่ เออ เอาใบมาแทนเอามะขามแทนนะ เพราะว่าควันไฟมันเยอะนะฮะประมาณนี้ยังไงบ้างเนาะวิธีการทำต้มไก่นะฮะ ต้มไก่บ้านนะครับตั้งแต่ ถอนขน ตั้งแต่ไปหาจับไปหาซื้อไก่มาเลยนะฮะแล้วก็ อันที่ปาดคอนะครับอาจจะไม่เห็นนะนะครับเพราะว่า อ่าไม่อยากให้มันมัน มัน มันมันทารุณกรรมสัตว์นะครับก็เลยว่าเอออย่างเงี้ยแต่อันนี้เอามาทำกับข้าวนะ เอฟ ซี วันนี้ไม่มี กับข้าวกินนะฮะ เอฟ ซี เย็นนี้เนาะ ก็ไปซื้อไก่มาแล้วก็ มาเย็นๆนะครับพ่อผมแม่ผมก็ยังไม่กินข้าวเนาะน้องผมก็ยังไม่กินข้าวอ่าก็เลยซื้อไก่มาต้มกินไม่มีอาหารเย็น นะครับก็เลยมาซื้อไก่มาต้มแล้วก็ วิธีการถอนขน เอ่อย่างเอ่อล้นไก่นะฮะ ก็ได้เห็นกันแล้วก็ เอ่อ ทำเป็นชิ้นๆนะฮะการสับไก่อะไรต้มทุกอย่างนะครับ วิธีการต้นขั้นตอนทุกอย่าง โอเค ประมาณนี้เป็นยัง นะฮะขอบคุณมากนะครับสำหรับรับอ่ารับชมรับฟังนะครับ ในคลิปนี้เนาะนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้านะครับผมขอบคุณครับไงบ้างนะฮะ เอฟ ซี นะครับ ก็เดือดใกล้แล้วแล้วนะฮะนี่ ต้มนะครับ ต้มแซ่บไก่บ้านนะครับผมรังสรรค์โดยเชฟ ทับภูเอาไม่ใช่ทับเอาไม่ใช่นะเชฟบ่าวภูชาแนลนะฮะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เริ่มถูกทำร้ายเรื่อยมา เคยเข้าแจ้งความที่สภ.บางเสาธงแต่คดีไม่คืบหน้า วันนี้จึงเข้าแจ้งความที่สภ.บางพลีอีกครั้ง หลังได้ถูกทำร้ายจนคิ้วแตก ปากฉีก จมูกร้าว เย็บไปหลายสิบเข็มตามคลิปที่นำมามอบให้ตำรวจเป็นหลักฐาน มิหนำซ้ำเมื่อขอเลิกรายังถูกขู่จะเอาอีก
อืม
ท่านผู้ชมครับที่อู่ซ่อมรถจักรยานยนต์จุดนี้ครับเป็นจุดสุดท้ายที่ผู้เสียหายและก็อดีตแฟนหนุ่มครับได้มีการทำร้ายร่างกายกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ก่อนทั้งคู่ครับจะเลิกรากันไป ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังซอยบางนาในอำเภอบางพลีซึ่งเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ได้พบกับกลุ่มเพื่อนสนิทของผู้ก่อเหตุเล่าว่า
โอเคครับ ขอบคุณนะฮะ
เพื่อนและอดีตแฟนสาวมักจะ